พาเดินเที่ยวงาน Colorful Korat เปิดประตูสู่เสน่ห์แดนอีสาน ฟรีคอนเสิร์ตใจกลางเมืองโคราชจัดเต็ม ห้า วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หกเจ็ด ณ สวนรักโคราชจัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในงานจะมีอะไรบ้างตามรีวิวแอดมันเลย ไฮไลท์ที่สุดของงานกับ สอง เวทีใหญ่แบบจุกๆ เวทีศิลปินหลัก line up แน่นมากบอกเลยว่าดีต่อใจ ใครที่เป็นแฟนเพลงตัวจริงต้องมาเพราะเข้าชมฟรี และเวทีวัฒนธรรมสุดอลังการโชว์สุดยิ่งใหญ่ที่ถ่ายทอดเสน่ห์แดนอีสานได้อย่างถึงใจ ยกทัพของกินร้านอาหารมาเสิร์ฟกว่า ห้าสิบ ร้าน
ผัดหมี่โคราชกล่องละ ยี่สิบ บาท แกงรอนไม้ละ สิบ บาท ลาบทอด ห้าสิบ บาท
และร้านค้าชิคๆอีก สิบ ร้านมาเดินชิมเดินช็อปกันแบบฟินๆ ความแซ่บสไตล์อีสานมาเต็ม สายถ่ายรูปเตรียมตัวงานนี้จุดเช็คอินเพียบมุมชิคๆปังๆ รอให้โพสต์ลงโซเชียลแบบรัวๆ ส่วนด้านนี้จะเป็นกิจกรรม Art and Workshop เอาใจสายครีเอทีฟใครชอบงานศิลปะงานแฮนด์เมดต้องห้ามพลาดเลย
บูธกิจกรรมเวิร์กช็อปเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เวิร์กช็อปเมี่ยงคำโคราชรสชาติที่หายไปห่อด้วยใบทองหลางน้ำพริกหมูโคราชสาธิตการปั้นเครื่องปั้นดินเผาดันเกวียน ร้อยสร้อยดินดันเกวียน
งานเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป แท็กเพื่อนชวนแฟนพาครอบครัวมาสนุกกันให้ครบแก๊ง งาน Colorful Korat เปิดประตูสู่เสน่ห์แดนอีสานงานดีที่คนโคราชต้องมา งานใหญ่ขนาดนี้ปักหมุดรอเลยแล้วเจอกันนะทุกคนลุย